หากว่าเราได้ ลาภก้อนใหญ่นะ จะทำอย่างไรกับ ลาภที่ได้มา มันมากกว่า รางวัล จากลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่แค่สิบล้าน ร้อยล้าน หรือแม้แต่พันล้าน แต่ว่าเป็นเงิน หมื่นล้านเนี่ยนะ ได้ลาภมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลย เราจะใช้เงินก้อนนี้อย่างไร แค่คิดนี่ก็เครียดแล้วนะ เพราะว่าหลายคน มีอะไรต่ออะไรที่อยากจะเอาเงินก้อนนี้มาใช้ คุณยายคนหนึ่งนะที่อเมริกาเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย แกได้ มรดกนะ จากสามีเนี่ย เป็นเงินถึงพันล้านเหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท คุณยายก็อายุเก้าสิบสามแล้ว และทั้งชีวิตนี้ก็ ทำแต่งานวิชาการสอนหนังสือ นะ ทำงานวิจัย พอได้เงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ย คุณยายไม่คิดมากเลยนะ นำเงินก้อนนี้เนี่ยบริจาคนะ เพื่อเป็นทุนการศึกษา ของนักศึกษาแพทย์ ทั้งวิทยาลัยเลย วิทยาลัยนี้ชื่อว่าวิทยาลัยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะ แต่เป็นวิทยาลัยการแพทย์นะ คุณยายประกาศเลยนะต่อหน้านักศึกษา คงจะหลายร้อยเป็นพันนะบอกว่าเนี่ย ต่อไปนี้ เรียนฟรีแล้ว ทั้งนักศึกษาปัจจุบันแล้วก็นักศึกษาในอนาคต คุณยายคงจะผูกพันกับ นักศึกษา ในวิทยาลัยนี้นะเพราะคุณยายก็ทำงานที่วิทยาลัยนี้มานาน อาจจะ ห้าสิบหกสิบ ปีด้วยซ้ำมั้ง จนกระทั่งเกษียณ เกษียณแล้วคงจะช่วยงานอยู่ แล้วก็คงรู้ว่านักศึกษา จำนวนไม่น้อยเนี่ย หัวดีก็จริงนะ แต่ว่า ทุนทรัพย์เนี่ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ที่จริงเนี่ยนักศึกษาในอเมริกาเนี่ย ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนนะ เวลาเรียนหนังสือเนี่ย ต้อง จ่ายค่าโรงเรียนเองนะ พ่อแม่ไม่ได้ช่วย และยิ่ง เรียนแพทย์ด้วยแล้วนี่ ค่าใช้จ่ายสูงมากนะ ปีละ สองล้านบาท นักศึกษาเนี่ย ทำยังไงนะถึงจะได้เรียนนะ ก็ต้องทำงาน แต่เดียวกันก็กู้เงินมาด้วย กู้เงินเป็นทุนการศึกษา แล้วก็หางาน แล้วก็ทำงาน เพื่อ อผ่อนหนี้ กว่าจะเรียนจบนี่ก็ เป็นหนี้ เจ็ดแปดล้านบาทนะ นักศึกษาหลายคนก็ยากจน คุณยายก็ คงเห็นใจนะ อีกอย่างหนึ่งนักศึกษาเหล่านี้เนี่ย จำนวนไม่น้อยก็ จบแล้วก็จะไปช่วย คนยากคนจน ก็เลยนะ ไม่คิดมากเลยนะ มอบเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่ ให้กับวิทยาลัยเพื่อจ่ายเป็นค่าเล่าเรียนนะของนักศึกษาทั้งหมด ใครที่จ่ายไปแล้วก็จะได้คืนนะ สามหมื่นห้าพัน ล้านนี่มัน มันมากทีเดียวนะ มหาศาลเลยทีเดียวนะ คนส่วนใหญ่นี่ถ้าถ้าได้เงินก้อนนี้มานี่ก็ นอนไม่หลับแล้ว นอนไม่หลับไม่ไม่ใช่เพราะว่า อะไรนะ แต่ นอนไม่หลับเพราะว่า จะเอาเงินก้อนนี้มา ใช้อย่างไรดี ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถ ซื้อแล้วก็ยังเหลืออีกต้องเยอะ แล้วจะทำยังไง ตอนนี้ก็เริ่มเครียดแล้ว แต่คุณยายนี่ได้เงินมหาศาลนี่ เป็นลาภก้อนโตเนี่ยไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยนะ ไม่ได้นึกเลยนะว่าจะเอาเงินก้อนนี้มา ใช้ปรนเปรอตนอย่างไร จะเอาเงินที่ว่านี้ไปซื้ออะไร คนทั่วไปคิดแบบนั้นแหละ ถ้าได้ลาภก้อนโตมันนี่ก็จะซื้อนั่นซื้อนี่ แต่ว่าคุณยายนี่ ไม่นึกถึงแต่ตัวเองไม่นึกถึงตัวเองเลย นึกถึงคนอื่น แล้วก็ ไม่ใช่แค่นึกถึงคนอื่นอย่างเดียวนะมีปัญญาที่รู้ว่าจะใช้เงินก้อนนี้ ให้มีคุณค่าต่อชีวิตของผู้คนได้อย่างไร เงินก้อนนี้เนี่ย เป็นเงินมรดกนะ ที่สามีเนี่ย นะมอบให้ สามีนี่รวยมากนะ ธุรกิจนะมีสินทรัพย์ถึง จะเรียกว่า แสนล้านบาทก็ว่าได้ แต่ตอนตายนี่ก็มอบหุ้นทั้งหมดที่มีเนี่ยให้กับภรรยา สามีอายุเก้าสิบหกภรรยาเก้าสิบสาม ภรรยาไม่รู้มาก่อนเลยนะว่า สามีมอบมรดก ก้อนนี้ให้ พอได้มาก็ อย่างที่บอกนะไม่นึกถึงแต่ไม่นึกถึงตัวเองเลย นึกถึงคนอื่นว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเขายังไง แล้วก็นึกถึงนักศึกษาที่ตัวเอง คุ้นเคยเกี่ยวข้องมานาน นี่เรียกว่ารู้จักนะทำเงินให้มีคุณค่าต่อชีวิตของผู้คน และที่สำคัญก็คือว่ารู้จักทำให้ความตายของคนที่ตัวเองรักเนี่ยมีความหมาย เวลาเรารักใคร แล้วเขาเกิดล้มหายตายจากไปเนี่ย ถ้าเรามัวแต่เสียใจ เศร้าโศก เจ้าจุกไม่เป็นอันทำอะไรนี้ก็เรียกว่า ทำให้ความตายของคนที่เรารักนี่มัน เกิดโทษขึ้นมา แต่คุณยายนี่รู้จักทำความตายของคนที่ตัวเองรักคือสามีเนี่ย ให้เกิดคุณค่า นะ ด้วยการ เอาไปใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น คุณยายบอกว่าเนี่ยถ้าสามีรู้ก็คงจะดีใจนะ ที่ ตนเองเนี่ยเอาเงิน มหาศาลก้อนนี้ ที่เป็นมรดกของสามีนี่มาทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น และมันไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นเท่านั้นนะมันเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยนะในที่สุดแล้วเนี่ย แต่เป็นประโยชน์ทางใจ คือเป็นการเติมสุขให้ใจ นะ ช่วยผู้อื่น ให้เขามีความสุข เราก็พลอยมีความสุขไปด้วย คุณยายคงมีความสุขมากนะตอนที่เห็นนักศึกษา ทั้งห้องประชุมเลยดีใจ นะ เฮกันใหญ่เลย เพราะไม่คิดว่า จะได้ข่าวดี เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ เพราะอย่างที่บอกค่าเราเรียนปีหนึ่งก็สองล้าน นะถ้าเรียนสี่ปีห้าปีก็สิบล้านถ้าสิบถ้าหกปีก็สิบสองล้าน มันมากกว่ารางวัลที่หนึ่งสินะ แต่เป็นรางวัลที่หนึ่งที่ทุกคนได้พร้อมๆกัน นะได้ทั้งวิทยาลัยเลย พอคุณยายเห็นนักศึกษามีความสุข ตัวเองก็พลอยมีความสุขไปด้วย นะ เป็นการ ต่ออายุนะให้ตัวเองเนี่ย ไม่ใช่แค่มีอายุยืนอย่างเดียวนะแต่ว่ามีสุขภาพใจที่ดีด้วย นะ อันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่น่าสนใจนะ เมื่อได้มรดก ลาภก้อนโตมา แทนที่จะนึกถึงตัวเองว่าจะเอาเงินไปใช้อะไร นะกับเอาไปช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งก็ดีนะเพราะถ้าเก็บเอาไว้นี่ มันก็เกิดความเครียดขึ้นมานะเครียดอย่างนั้นก็คือว่า มีคนมาขอ มีคนมาขอแล้วจะ ให้ยังไง นะ ให้เท่าไหร่คนก็ยังรู้สึกว่าได้น้อย เพราะคิดว่าหรือคาดหวังว่าจะได้มากกว่านี้ ให้ไปแล้ว คนก็ไม่พอใจ สู้ บริจาคให้เป็นประโยชน์ของสาธารณะไปเลย หมดปัญหาแล้วก็ไม่ต้องมากลัวว่าใครจะมาขโมย เรียกว่าเป็นประโยชน์ตนด้วยนะทำให้ชีวิตนี้ง่ายขึ้น ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ยังทำให้ชีวิตตัวนี้ง่ายขึ้น ทรัพย์แทนที่จะเป็นทุกขลาภนะก็กลายเป็นสุขลาภ คือลาภที่นำความสุขให้แก่ผู้อื่นแล้วก็แก่ตัวเองด้วย อ่ะเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังอุทาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะเมื่ออายุพระพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ